ราคาก็มีขึ้นมีลงนะครับช่วงฤดูน้ำใกล้ๆจะมานี้ราคาก็อาจจะต่ำนิดนึงนะครับเพราะว่าทุกคนก็อาจจะปลูกกันหมดโดยเฉพาะชาวไร่ชาวนานะครับคนที่ทำนาก็จะหันมาปลูกผักบุ้งกันสามไร่ห้าไร่อะไรแบบนี้ทุกคนก็จะปลูกกันแต่ผักบุ้งก็ราคาจะไปดีใกล้ๆปีใหม่ช่วงหนาวมาไปยันสงกรานต์ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ราคาผักบุ้งดีช่วงหนาวก็ราคาจะดีแต่ว่าจากการดูแลจะยากฤดูหนาวผักบุ้งจะไม่ค่อยกินปุ๋ยก็จะดูแลยากนิดนึงครับช่วงฤดูหนาวแต่ราคาดีมากครับก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีพอสมควรยกตัวอย่างเช่นวันนี้ผมตัดผักบุ้งสองร้อยถุงผมพูดกลางๆนะครับช่วงนี้ราคาอยู่ที่ห้าสิบบาทร้อยถุงก็ ห้าพัน อันนี้ราคายังไม่หักต้นทุนนะครับสองร้อยถุงก็ หนึ่งหมื่น บาทต้นทุนก็โดยถั่วเฉลี่ยแล้วก็จะประมาณครึ่งหนึ่งนะครับต้นทุนอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าบาทก็จะมีค่าแรงน้องๆค่าปุ๋ยค่ายาค่าจัดการค่าใบมะพร้าวค่าถุงอะไรต่อวันก็ถ้าผมตัดผักสองร้อยถุงผมก็จะมีรายได้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทพอหักค่าต้นทุนแล้วก็จะเหลือสักครึ่งหนึ่งครับ